โหลโหลทุกคน กี้กำลังจะข้ามไปที่วัดโพธิ์นะคะ วัดโพธิ์คือตรงไหนก็คือฝั่งกันโน้นนะคะนู่นน่ะ เห็นไหมคะ อันนั้นน่ะคือวัดโพธิ์นะคะ ทุกคนเราต้องมาข้ามท่าเรือที่ท่าเรือวัดอรุณ เพื่อที่จะข้ามไปท่าเตียนฝั่งกันนู้นนะคะ แล้วท่าเตียนฝั่งกันนู้นอ่ะเดินไปนิดนึงก็จะถึงวัดพระเชตุพนเห็นยอดเจดีย์แหลมๆอันนั้นปะเอออันนั้นแหละคือว่าพระเชตุพนวิมลมังคลารามทุกคน แล้วกี้เราจะบอกว่าไอ้โป๊ะที่เรายืนตรงนี้นะคะ ทุกคนด้วยความที่บอกว่ามันรองรับคนได้แค่20คนใช่ไหมเกียวแรกกี้ก็คิดว่าเฮ้ยมันจะยืนได้ปะวะแต่มันไม่มีคนมีเราคนเดียวก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เนี่ยคลื่นแรงมากเลยอ่ะทุกคนดูดิอันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ทุกคนคือเจ้าพระยาที่จะข้ามไปฝั่งเขาเรียกว่าฝั่งไปเกาะกรุงรัตนโกสินทร์ไอ้ฝั่งกันเนี้ยฝั่งพระเจ้าตากเนี่ยเขาเรียกว่าฝั่งธนถูกไหมคะเนี่ยค่ะ ดูเรือเด็ดูน้ำเด็โคตรแรงเลยอ่ะแรงด้วยแล้วก็กว้างด้วยแล้วเนี่ยเอาจริงนะทุกคนถ้าให้กี้ว่ายนะกี้ตกลงไปตรงเนี้ยกี้คงบุ่มไปเลยแล้วคงไม่สามารถขึ้นมาอีกเลยอ่ะเจ้าพระยานะคะ ทุกคนทำมันเล่นไปนะคะ เนี่ยถึงได้บอกนะคะว่าแบบ คือน้ำเนี่ยบางทีมันดูเหมือนนิ่งๆนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วลึกๆเนี่ยเขาบอกว่าข้างล่างมันก็ค่อนข้างจะแรงด้วยนะคะ ที่เนี่ยนะคะ ทุกคน เมื่อสักครู่นี้ตอนที่มาเนี่ยเราผ่านในส่วนของ ไอจุดของเรามาจากสะพานตากสินใช่ไหมคะทุกคนแล้วเราเสร็จแล้วเราก็มาที่ผ่านสะพานพุทธยอดฟ้ามา แล้วเราก็มาขึ้นที่วัดอรุณก็คือตรงจุดนั้น ท่านั้นนะคะ ท่านั้นนะคือวัดอรุณใช่ไหมเดินวัดอรุณปั๊บหนึ่งเพราะเนื่องจากเรามาวัดอรุณกันแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปวัดโพกัน ตอนนี้กี้ก็กำลังรอเรืออยู่ ไม่รู้เรือมากี่โมงก็ไม่รู้นะคะ เนี่ย นักท่องเที่ยวก็นั่งรออยู่เหมือนกันตรงนั้นนะคะ คือกี้ขี้เกียจไปนั่งรอข้างในไงรอนี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเพราะมันไม่มีคนอยู่ตรงนี้นะคะ คือตรงนี้เขาห้ามยืนเกิน20คนตรงนี้มีดิฉันอยู่คนเดียวแหละนะคะ ประมาณเนี้ย อ่ะ โอเคค่ะ รอเรือเป็นเพื่อนกันละกัน ไม่รู้ต้องรออีกนานแค่ไหน <laughs> นานเกินอะไรค่าเรือ5 บาทนะคะข้ามไปท่าเตียนฝั่งอนุนนะคะ ต้องรีบไปทำค่ะ เดี๋ยวเสร็จจากวัดโพธิ์กี้ก็จะกลับเลยนะคะ เพราะนั้นคนที่ติดตามอยู่ก็ต้องคอยดูไล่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 กันไปนะคะ เพราะว่าบางจุดเนี่ยกี้ไม่สามารถที่จะไล่ได้ในเวลาบัตรดลหรอก ต้องอัดคลิปบ้างอะไรบ้างสลับสลับกันไป เพราะนั้นเวลาดูก็ดูตามลำดับไปละกันนะคะ ว่ายังไง เพราะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังรอเรือที่จะข้ามไปในส่วนของท่าเตียน วัดโพธิ์ฝั่งอนุน นั่นแหละค่ะเห็นเจดีย์ริบๆอยู่ตรงนู้นนะคะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ประมาณนี้ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันค่ะ รอสักครู่หนึ่งไม่รู้เรือนานแค่ไหนตรงนู้นเนี่ย นักท่องเที่ยวก็เริ่มเยอะแล้วข้างในอ่ะนะคะ ทุกคน โอเคนะไปเลยค่ะ